สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็มาตามต่อครับพี่น้องเนาะที่เกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ครับผมว่าล่างไม่ต้องกลับล่างมีที่มาครับผมทางผู้ใหญ่เพิ่นก็มา ตัดเลขให้แล้วครับพี่น้องเนาะว่าจะเป็นตัวใดสรุปให้ พี่น้อง FC ครับผมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้องล่างไม่ต้องกลับ หลังจากที่เดินดีมากครับพี่น้องเนาะยืนหลักสิบมาตลอดครับผมครับงวดนี้ก็ได้ว่างไปแล้วต้องงวดครับผม แต่ว่า สำหรับเลขสุดสรุปล่างไม่ต้องกลับในคลิปนี้อย่าเผลอเด้อครับพี่น้องครับผม เพิ่นมาสรุปให้แล้ว เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อบินเดี่ยวครับเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อบินเดี่ยวแล้วก็ ขอขอบพระคุณที่มาของเลขพร้อมเด้อครับผม ครับ เอาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลข พ่อบินเดี่ยวกันเลยครับ พ่อครับ
เออยังสิคือแบบ
เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อบินเดี่ยวครับผม
ครับผม
ครับ ชัดแล้วเนาะพ่อบัดนี้
ชัดแล้วแห้งแล้วดังแล้ว
ครับผม เอา ครับพ่อโอ้เป็นยังไงเนาะบัดนี้ครับผมเลขล่างครับ
<laughs> เออ จังหวะสิ
ชุดสรุป
มา สรุปชุดเดียวให้ชุดเดียวเลยโป่งๆเลย
ชุดเดียวเลยบ่พ่อ
หางเดียวโคโลเลยบัดนี้
ครับ
แต่ว่าหมู่ให้ไปไว้สองอัน62 65ก็อย่าเสียทีมเด้อ
เดี๋ยวนะพ่อ
<laughs>
<laughs> ครับเลขล่าง อัน เพิ่นนั่น วางได้นะพ่อ
ทั้งผู้ใหญ่แหละเพิ่น เน้นมา เพราะว่ามันพลาดไปสองงวดแล้ววันนี้คือสิบ่ให้พลาดดอก
ครับ
เพิ่นก็ต่อว่ากันธรรมดาเพิ่นนั่นแหละของคนผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
แต่ให้แก้มือ เอาคักๆซะบัดนี้ว่าซั่นว่า
ครับ <laughs>
มันได้ว่า ได้ทดลองมาสองเที่ยแล้วว่าซั่น
ครับ
งวดนี้เพิ่นเลยให้ คู่เน้นคู่ตัดสินเลยคือ64
64เด้อครับพี่น้อง
64หางเดียวชุดเดียว
ครับ
บ่ต้องกลับ
นี่คือตัวเน้นครับไม่ต้องกลับยืนหลัก16แล้วก็หลักหน่วย4ครับผม ก้อนนั้นนี่ที่ลงไปมีตัวใดแน่ครับพ่อ
62ก็65
62กับ65กะ จักน้อยก็ได้เด้อครับพี่น้องติดไว้นำแน่ครับผม
<laughs>
กันไว้ ครับ64ครับผม มาย้ำให้แล้วครับพี่น้องเนาะ ตัดสินแล้วว่าเป็นตัวนี้เด้อครับผม
เป็นตัวนี้เป็นตัวจริง
ครับ
ยังมั่นใจ100%โจ้ว่าซั่นว่า
ขอบคุณเด้อเดี๋ยวว่าหันเห็นคุยกับลูกชายอยู่บ่พ่อ
แม่น
ครับ
คุยอันนี้แหละ
ครับผม
หากมีความมั่นใจเข้าไปในนายก็เลยว่า
ครับ
เพิ่นมั่นใจแล้วเต็ม 100% เลยว่าซั่นนะ เพราะว่าเพิ่น
โอ้ครับ
วางไว้หนักแล้ว
ครับผม
หมู่นั้นเพิ่นได้ตัวละ1,000 25 26
อืม ตัวนี้หนัก
ตัวนี้หนักยอมรับว่าหนักแท้
หยิบจับลอตเตอรี่กับตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
ตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะ
ครับ หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับพี่น้องเป็น เพื่อได้โชคได้ลาภครับผม งวดว่างหัน 90 92 ออก 91เด้อครับพี่น้อง ครับเฉียดไปครับผม ครับ
นั่นแหละเป็นคำหนึ่งตัวจริงไป
<laughs> ครับ
โอ้ยมันหลอกกันครับ
เก่ามาแล้วนะพ่อโอ้ยว่าเก่าอย่างง้อว่าโอ้ย พ่อเลขล่างออกปุ๊บคิดเห็นหน้าพ่อเลยมันพ่อบินเดี่ยวเขาบ่เรื่องแล่นไปเบิ่งเอ้า ขาด91ตัวนี่ เสียดายไง ครับ
64งวดนั้นออกมา64กษัตริย์63บ่แม่นติ
ครับผม <laughs> ว่าอยู่ครับผม
งวดที่สองมันก็15ออก14เสย
โอ้ ครับ
โอ้ยไปไกลเด้อใครเว้ย ลักหน่วยทีละแต้มนึงเว้ย
ครับ
64ออก63เนาะมันก็ลดแต้มเนาะ
ครับผม
15ออก14 90ก็92ออก91เนี่ย
ครับ
เอ้ย จะเหลือใจเว้ย
แม่นอยู่ครับผม
งวดนี้มีการลดแต้มบ่ล่ะบ่ว่าซั่น
เอา ลดแต้มก็63แล้วครับผม
เออ
เบิ่งอยู่นี่ขาดตัวหนึ่งอยู่เด้พ่อ
อะไร
62 64 65 63บ่มี
โอ้ยกันเลยที่ละจักหน่อย
อ๋อคุยให้พี่น้องฟังนะครับผมเพราะว่าอันนี้เห็นมาแล้วครับพี่น้องเนาะเห็นมาแล้วอีหลีครับผม
นี่ว่าหลักสิบของเพิ่นบ่ผิดอีหลีเด้บ่พลาดอีหลีเด้
ครับ <laughs> ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ กันไว้แน่ก็ดีครับผม ครับ เลขพ่อบินเดี่ยวเลขมีที่มาเด้อครับพี่น้องครับ
โอ้ยสิเว้าอันนึงสู่ฟัง
อันนี้ครับพ่อ
ที่ว่า คุยกับเพิ่นก็มาแล้วอัน ไปซื้อสมุดซื้อปากกา
ครับผม
รถบักไอ้พ่วงสองคันแล้วมาดึงเอาล้มห้วยรถว่ามันลงถนนไว้วะ
หืม
โอ้ยเนาะแต่ละพ่วงบัก18ล้อแม่นสองคันนี่แล่นมาเบียดเนาะแม่
ห่วย
ว้ายโอ้แม่นแนวเดียวเนี่ยว่ะ
โอ้
โอ้แล้วลงถนนไว้แล้วดีว่ามันเป็นคลองน้ำบ่เป็นหยัง
อันตรายดีพ่อ รถ
บ่ไปก็บ่มีสมุดปากกาเขียนตัวอยู่บ้านมันก็บ่มีมีแต่เล่มละ5 บาท
ครับผม
นำร้านค้า
โอ้อันตราย
ผู้ใส่เปลี่ยนอยู่
ครับ อัน
อันนี้ก็ตั้งแต่น้ำเชื้อทรงใหม่ก็มาเชื้อทรงใหม่ถ้าพูดแล้วอันที่เป็นแฟ้มไว้เนี่ย
ครับผม ครับ
ก็เป็นต้นฉบับมัน
ลองเบิ่งได้อครับพี่น้องเนาะเลขสามหางนี่ครับ64 62 65ครับพี่น้องเนาะ
เน้นตรง64เลยล่ะเพราะว่ารับปากกันแล้ว
โอ้ <laughs> รับปากกันแล้วครับผม
คุยรับปากกันแล้วกับผู้กอง
ครับ เอาก็บ่สิ บอกหยังหลายเด้อครับพี่น้องเพราะว่ามีพี่น้องที่หลายท่านก็บ่อยากจะเว้าหลายครับผมครับที่มาที่ไป ก็เน้นมาที่64ครับพี่น้องเนาะ64 ตัวเดียว
แม่น 64
ครับ เอา ขอบพระคุณเทิงที่มาของตัวเลขเด้อครับผมขอบพระคุณพ่อพร้อมครับ ที่มีแนวทางเด็ดๆดังๆมาครับก็ ติดตามไว้ครับพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขพ่อกับพี่น้อง FC ก็เห็นแล้วครับผม ว่า แม่นอยู่ดีครับพี่น้องแม่นอยู่ดีครับผมเฉียดย่างนาแต้มครับผม ครับเอาวันนี้ก็อย่าเผลอครับผม เก่ามาเชียร์ก็ขอบคุณพ่อเด้อครับผมสิบ่รบกวนพ่อละบาดนี้ครับผมสิรบกวนพ่อส่ำนี้ครับ
ครับผม
ขอให้ได้ โชคใหญ่ไปนำกันเด้อครับพ่อครับ
ครับ
จังได้ก็พี่น้อง FC ก็จังได้ก็ให้ได้โชคใหญ่ไปนำกันครับพ่อก็เอา ของดีมาฝากแล้วครับพี่น้องครับผมเลขล่างเม็ดเดียว64ครับพ่อสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับเลขล่างพ่อบินเดี่ยวเด้อครับพี่น้อง ครับมา ตัดสินแล้วครับผม หลังจากที่ให้สามหางตั้งแต่ต่องวดครับพี่น้องเนาะมี64 62 65ครับ ก็มาสรุปที่64ครับพี่น้อง สรุปที่64ครับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้องครับ งวดว่าหันเพิ่นให้90 92 98ครับผมครับ เลขออก91ครับ งวดก้อนนั้นเพิ่นให้มี15นี่แหละครับพี่น้องเนาะถ้าจำบ่ผิด มี15แล้วก็อีกประมาณ2ตัวจำบ่ได้ครับพี่น้องเลขออก14ครับ แล้วก็งวดถัดไป ที่ออก63เพิ่นก็ให้64ครับพี่น้องเนาะก็แต้มเดียวคือกันเอางวดนี้ มา สรุปฟันธงล่างที่64เด้อครับพี่น้องครับ ส่วน62 65ก็กันไว้แน่ครับพี่น้องเนาะครับ ท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้องในงวดวันที่16ธันวาคม66สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ